ไหนล่ะคะ สินสอดที่จะมาสู่ขอน้องสาวฉันอะ
นี่ไงจ๊ะสินสอด
นี่มันอะไรกันคะอาร์ต คุณให้แม่เอาควายเป็นสินสอดฉันเนี่ยนะโง่ โง่จริงๆเลย จนแล้วยังจะโง่อีกฉันไม่น่าหลงผิดมาแต่งงานกับคนจนๆแบบนี้เลยฉันขอยกเลิกงานแต่ง
คุณป้าคะ ไหนล่ะคะ สินสอดที่จะมาสู่ขอน้องสาวฉันอะ
ใจเย็นๆสินสอดน่ะเดี๋ยวจะได้เห็นเดี๋ยวนี้แหละ นี่ไงจ๊ะสินสอด
ควายเนี่ยนะ
ควาย
ใช่แล้วจ้ะควาย
นี่มันอะไรกันคะอาร์ต คุณให้แม่เอาควายเป็นสินสอดฉันเนี่ยนะ
คุณใจเย็นก่อนนะกี้ ถึงมันจะเป็นแค่ควายเนี่ย ผมกับแม่ก็เก็บตังค์ซื้อมาตั้ง100,000เลยนะ
100,000แกเห็นว่าน้องสาวฉันเนี่ยมีค่าตัวแค่100,000เองเหรอฮะไอ้อาร์ต
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับพี่แอน คือผมกับแม่เนี่ย เราสองคนก็เป็นแค่ชาวนาจนน่ะ กว่าจะหาเงินแสนมาได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ อีกอย่างนะครับ เราสองคนคิดว่าถ้าเอาเงินตรงนี้ไปซื้อควายเนี่ย เราสามารถนำเอาไปต่อยอดได้อะ
โง่ โง่จริงๆเลย จนแล้วยังจะโง่อีกฉันไม่น่าหลงผิดมาแต่งงานกับคนจนๆแบบนี้เลย
กี้ ทำไมต้องพูดแบบนั้นน่ะ กี้ก็รู้ไม่ใช่หรอ เราสองคนเนี่ย เป็นชาวนา
ฉันรู้แต่ฉันคิดว่าพี่จะเอาที่นาไปขายเล่ามาเป็นสินสอดให้ฉันซะอีก นี่อะไร เอาควายมาเป็นสินสอดเนี่ยนะจะให้ฉันเลี้ยงควายเหรอพี่บ้าหรือเปล่าเนี่ยฉันขอยกเลิกงานแต่ง
กี้
ยกเลิก วันนี้ไม่มีงานแต่งอะไรทั้งนั้นแหละ แล้วแกกับแม่แกเนี่ยก็ไปเลี้ยงควายกลางทุ่งนานู่นไป ไปกี้
กี้ เดี๋ยวก่อนสิกี้
อาร์ต ปล่อยเข้าไปเถอะลูกแกอยากได้ผู้หญิงแบบนั้นมาเป็นเมียจริงๆเหรอ
แม่ครับ งานแต่งถูกยกเลิกอะแล้วควายที่เราซื้อมาเป็นสินสอดล่ะครับ จะเอาไงอะ
จะเอายังไงล่ะ ก็ต้องเอาควายไปเลี้ยงสิ ซื้อมาตั้ง100,000แล้วอ่ะ ไปพาควายกลับบ้านกัน
ครับ
กี้ นั่นมันไออาร์ตแฟนเก่าเธอหรือเปล่าวะ
ใช่จริงด้วยพี่ สงสัยจะเก็บยาให้ควายอยู่อะ เราเข้าไปหามันดีกว่านะพี่ อุ๊ย คนเหรอ นึกว่าบ่อขยะ
นิกกี้ กี้ทำแบบนี้ทำไม
แหม ก็แวะมาทักทายคนเลี้ยงควายแถวเนี้ย ทำไม เห็นหน้าฉันแล้วมันจี๊ดใช่ไหมล่ะ ที่โดนบอกเลิกในงานแต่งอะ
ทำไงได้ล่ะอาร์ต ก็แกมันจนน่ะ น้องสาวฉันน่ะ ไม่ได้อยากมานั่งเกี่ยวหญ้าเลี้ยงควายกับแกหรอก หวังว่าแกจะเข้าใจนะ
ถ้าจะมาพูดจาดูถูกกันแบบนี้ สู้ขับรถผ่านไปเลยไม่ดีกว่าหรอครับ จะมาทักกันทำไม
นี่ พวกฉันเนี่ย ก็ไม่ได้อยากแวะทักแกหรอก แต่แค่อยากเตือนสติแก ว่าแกมันจน อีบ้านนอก อีคนเลี้ยงควาย <laughs> แกก็เป็นได้แค่คนเลี้ยงควายแหละ
ถ้าจะมาพูดแค่นี้นะ พูดจบแล้วก็เชิญครับ
เก็บหญ้าให้สะอาดนะ
โชคดีนะ
บาย
เลี้ยงควายแล้วไงวะ ก็ไม่ได้ไปทำใครเดือดร้อนซะหน่อย ให้มันรู้ไปสิ ว่าเลี้ยงควายเนี่ยจะรวยไม่ได้อะ
โอ้ยพี่ ควายสวยมากอะ
ขอบคุณครับพี่ พอดีว่าแม่ผมเนี่ยไปได้จากคนรู้จักมาครับ
เอาตรงๆเลยนะพี่ พี่ขายไหม
จะสู้ราคาไหวหรอครับ ผมซื้อมาตั้ง100,000เลยนะครับควายตัวเนี้ย และอีกอย่างผมก็ต้องถามแม่ผมก่อนว่าแกขายควายตัวนี้หรือเปล่าอะ
เอางี้พี่ พี่กลับไปถามแม่พี่เลย ผมให้200,000
200,000เลยเหรอครับ
ควายพันธุ์หายากแบบเนี้ยผมสู้สุดใจอยู่แล้วพี่
ตกลง
แม่
ป้าจะขายให้เอง200,000แต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง
ข้อแม้อะไรจ๊ะ
ก็เมื่อเช้าเนี่ยป้าสังเกตว่าควายตัวนี้มันท้องอ่ะ แต่ให้มันคลอดก่อนได้ไหม ป้าจะขายแค่แม่มันน่ะลูกป้าจะเก็บเอาไว้ ให้มันหย่านมก่อน แต่ถ้าเองโอเค ข้าก็จะขาย แต่ถ้าเองไม่โอเคป้าก็ไม่ขาย
โอเคครับโอเค งั้นผมจะรอแล้วกันป้าขอแค่ป้าอย่าขึ้นราคาก็พอนะ
ถ้าอย่างนั้นเองทำสัญญาจองไว้ก่อนก็แล้วกันจะได้มั่นใจ
ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวฉันไปเอาของในรถก่อนนะจ๊ะ
จ้ะจ้ะ
นี่แม่ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าควายตัวนี้จะขายได้ราคาเท่าตัวแบบเนี้ย
ใช่ คุ้มนะเนี่ย ได้ทั้งทุนทั้งกำไร เอาเงินมาลงทุนซื้อควายเพิ่มอีกตัวยังได้เลย แถมยังได้ลูกควายที่กำลังจะคลอดเพิ่มอีกด้วย
โหย ถ้าเป็นแบบนี้นะแม่ ลูกควายออกมาเป็นตัวผู้เนี่ยเราก็ไม่สิทธิ์ที่จะได้พ่อพันธุ์ชั้นดีเลยนะสิ
เออนะสิ ถ้าได้พ่อพันธุ์นะ รีดน้ำเชื้อเอามาขาย โอ้โหยนี่มันธุรกิจชัดๆเลยนะอาร์ต
แม่เราจะรวยแล้ว แม่ครับ โชคดีจริงๆเลยนะครับที่แม่ควายเนี่ยคลอดควายตัวผู้ออกมาให้เรา รีดน้ำเชื้อขายไม่หวาดไม่ไหวเลยครับตอนนี้
ต้องขอบคุณเจ้าทุยมันนะ ที่มันโตมาเป็นพ่อพันธุ์ที่หายาก เลยขายน้ำเชื้อได้ราคาดีแบบนี้
นี่ครับเช็ค 200,000 บาท ค่าน้ำเชื้อ400 หลอด
ขอบคุณนะครับคุณตั้ม นี่ขนาดซื้อแม่พันธุ์ไปแล้วอ่ะยังกลับมาตามซื้อน้ำเชื้อของพ่อพันธุ์อีกอ่ะ
ก็แหมผมขอซื้อพ่อพันธุ์คุณทั้ง3 ล้านเนี่ยคุณก็ไม่ขาย ผมก็ต้องเอาน้ำเชื้อไปก่อนสิครับทำยังไงได้
ขอบคุณนะครับคุณตั้มที่จุดประกายให้ผมกับแม่ผมเนี่ยมีในวันนี้ จากที่เป็นชาวนาจนเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าควายตัวละแสนที่ซื้อมาขอสาวในวันนั้น จะทำให้ผมมีรายได้หลักล้านเข้ามาในวันนี้
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับ ขอบคุณครับ
แม่ครับ เดี๋ยวเราไปฉลองกันนะครับ
โอ๊ย เมื่อไหร่จะมีผู้ชายหล่อๆรวยๆเข้ามาจีบฉันสักทีเนี่ย นี่ก็ผ่านมาเป็นปีแล้วเนี่ยยังไม่มีสักคนเลย
กี้ ฉันว่านะ แกเนี่ยต้องไปทำหน้าเพิ่มอีกสักหน่อยนะ เติมปากนิด เสริมหน้าผากหน่อย เพื่อเสริมโหงวเฮ้งไง เดี๋ยวก็มีผู้ชายรวยๆมาเปย์แกเองแหละ
นี่พี่ ก่อนที่จะทำเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนไปทำก่อน โอ๊ยทุกวันเนี้ยผ่อนบัตรเครดิตก็แทบจะไม่ไหวอยู่แล้วพี่
กี้ ผู้ชายคนนั้นน่ะ ดูดีมากเลยนะแก ดูจากนาฬิกาที่เขาใส่เนี่ย น่าจะรวยอะ
เดี๋ยวฉันมานะพี่ ขอโทษนะคะ จะเป็นอะไรไหมคะ ถ้าฉันจะขอนั่งด้วยอะค่ะ
เออ ครับ
คุณมาคนเดียวเหรอคะ
ครับ
งั้นก็ยังโสดสินะคะ
ครับ ผมแต่งงานแล้วครับ
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะคะ
เฮ้ยคุณนี่โอ้ยเดินระวังหน่อยสิครับ นี่กล่องน้ำเชื้อราคาทั้ง200,000เลยนะครับ
น้ำเชื้ออะไร ราคาต้องเป็นแสน
ก็น้ำเชื้อควายพันธุ์หายากไงครับนี่กว่าผมจะต่อรองให้เจ้าของเขายอมขายราคานี้ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
บ้าไปแล้ว มีใครขายน้ำเชื้อควาย ราคาตั้ง200,000
มีสิครับอย่าว่าแต่น้ำเชื้อควายราคาหลักแสนเลยครับพ่อพันธุ์ควายราคาหลักล้านหลัก10 ล้านก็มี แล้วคนที่ขายเนี่ยก็อยู่ในหมู่บ้านคุณนี่แหละครับคุณอาร์ตกับคุณแม่เขาเนี่ย คุณไม่รู้จักเหรอครับ
อะไรนะคะ คุณว่าใครนะคะ
ก็คุณอาร์ตกับแม่เขาไงล่ะครับ เขาทำธุรกิจควายมาเกือบปีแล้วตอนนี้ก็น่าจะเป็นเศรษฐีเงินล้านแล้วนะครับ
ไออาร์ตเนี่ยนะ เป็นเศรษฐี
นี่ แอบไปถอยรถคันใหม่มาอีกแล้วเหรอเนี่ย
แม่ ก็คันเก่าอ่ะแม่บ่นว่านั่งแล้วมันปวดขาไม่ใช่เหรอ ฉันก็เลยไปถอยคันใหม่ที่มันนั่งสบายกว่าเดิมมาให้อ่ะ
ขับอยู่คนเดียว ซื้อมาทำไมตั้งหลายคัน สู้เอาเงินไปซื้อควายมาดีกว่า
แม่ รถแต่ละคันเนี่ยมันใช้งานไม่เหมือนกัน กระบะเนี่ยเอาไว้ขนของ ส่วนรถคันนู้นอ่ะ เอาไว้ขับไปทำงาน ส่วนคันนี้อ่ะ เอาไว้ให้สาวๆนั่งไงจ๊ะ
สาวไหนอีกล่ะ
ก็สาวคนนี้ไงครับ
พี่อาร์ต นี่รถพี่หมดเลยเหรอ
กี้พี่แอน นี่พวกคุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เราสองคนก็แค่อยากมาดูอะว่าชีวิตนายเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย มันก็ลำบากเหมือนเดิมนั่นแหละ เลี้ยงควายเหมือนเดิม
แหมป้า เลี้ยงควายยังไงอะคะ มีรถตั้งสองสามคันแน่
นี่พี่แอน พี่พูดมาตรงเลยดีกว่า ว่าพวกพี่มาทำอะไรที่นี่ ถ้าพวกพี่เนี่ยจะมาหาเรื่องเนี่ย มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลย
อาร์ตคะ ฉันไม่ได้มาหาเรื่องคุณนะ ฉันแค่คิดถึงคุณเฉยๆอะ มันก็ผ่านมาเป็นปีแล้วอะ คุณยังไม่หายโกรธฉันอีกเหรอ
<laughs> ถามจริงกี้
พวกเธอสองคนคิดว่าฉันดูไม่ออกเหรอ ว่ามาที่นี่เพราะอะไร ถ้าจะมาเสียดายตอนนี้ มันสายเกินไปละมั้ง
พวกคุณกลับไปเถอะครับ เรื่องของพวกเราเนี่ย จบไปตั้งแต่วันที่พวกคุณล้มเลิกงานแต่งแล้ว
อาร์ต
หยุด คุณกลับไปเถอะนะกี้
นี่ไม่ได้ยินเหรอเขาไล่แล้วทำไมยังไม่ไปอีก
ป้าจ๋า
ไม่ต้องมาหวานแถวนี้เลย ฟังแล้วจะอ้วกไปเลยไป
หืม ไปก็ได้วะ ไปกี้กลับ
เออไปก็ได้วะ
ชื่อ